ตกใจ ใช่ไหม
ให้ต้องให้ใกล้แค่ไหนอะ อ๋อ อ๋อ เอาไปเอาไป สวัสดีค่ะ อยู่กับ MUKLABEL อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราพามาเที่ยวแบบ one day trip นะคะ ที่ Alpaca Hill สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะคะ เดี๋ยวที่นี่จะมีอะไรบ้างแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ และนี่นะคะตอนเข้ามาเขาก็จะแจก อันนี้นะคะ แบบมีประวัติน้องอัลปาก้าอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะก็เหมือนว่าให้เราอะไปสแตมป์ตามจุดที่เราไป แล้วพอถ้าเราสแตมป์ครบอ่ะก็นำใบเนี้ยค่ะไปแลกรับเป็นถุงใส่ขนน้องอัลปาก้าด้วย แล้ววันนี้นะคะมุกก็พาหลานมาเที่ยวด้วยนะคะ น้อง Goodluck ค่ะ ตอนนี้เดินไปกับแม่แล้วเดินไปเร็วมากเลยรีบเข้าไปดูอัลปาก้าข้างใน เดี๋ยวเรารีบตามเข้าไปดีกว่า มันแก้ว มันแก้ว มันแก้วเร็ว มันแก้วลูก เอาไปแล้วอุ้ย ไปแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ น้องบอกอะไร เฮ้ย น่ารักปะถ่ายรูปปะ ทางด้านในนะคะ เขาก็จะมีหลายโซนเลย แล้วแต่ละโซนเนี้ยเขาก็จะแบ่งแบบสัตว์ประเภทแบบคล้ายๆกันรวมกันไว้ที่เดียวกันนะคะ อย่างเช่นโซนตรงเนี้ยก็เป็นน้องแพะนะคะ แบบน่ารักมากดูดิ มีน้องแพะเด็กด้วยอ่ะ เดี๋ยวจะแบบ ไปอุ้มให้ดูได้ไหมอ่ะ ไอ้กูรักแพะร้องไง
แบ เก่งมาก โอ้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 
<laughs> ตกใจ ใช่ไหม
อ่ะ ถือเร็ว
ถือดิถือ
วิ่งนู่นไปสนามหญ้าน่ะไปวิ่งกับมันตรงสนามหญ้าไปนู่น
หนูถือ
น้องไผ่ถือเร็ว
ไปเร็วไปตรงนู้นลูกไปตรงนู้น
น้องไผ่ถือสิ มันจะกิน
อันนี้น้องแบมบี้ในการ์ตูนหรือเปล่า ไปนู่น ตอนนี้เราเข้ามาถึงโซนอัลปาก้าแล้วนะคะ ถ้าเข้ามาเขาก็จะมีอาหารให้คนละหนึ่งถาดนะคะ มันอยู่ในเอ่อแพ็กเกจที่เราจ่ายเงินตั้งแต่ตอนแรกเนาะ ตอนนี้เราได้สี่ถาดเพราะเรามาสี่คน น้องจะกินถั่วฝักยาว เดี๋ยวเราไปให้อาหารน้องกันเลยดีกว่า
ได้ค่ะ
อ๋ออุ๊ยน่ารักจัง กลับบ้านไหม
<laughs> อันนี้ชื่ออะไรนะลิง
ลิงมาโมเสส
มาโมเสส
ชื่อเล่นชื่อน้องเหมยลี่นะคะ
อ๋อ
นี่ ไปแม่ใส่กระเป๋า แม่
อืม
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่โซนนกทูแคนนะคะ เดี๋ยวกำลังให้อาหารเขา อาหารของน้องเขาจะเป็นองุ่นแบบนี้ ให้ต้องให้ใกล้แค่ไหนอะ อ๋อ อ๋อ เวลาน้องเขากินอ่ะ น้องเขาจะแบบทำปากแบบนี้นะ นี่เราก็กำลังให้อาหารนก สิบบาทเอง แล้วก็ถืออย่างนี้เลย เดี๋ยวนกเขาก็จะบินมาเกาะเราเอง
อันนี้ตัวอะไรครับคุณรัก
อืม ตรงนี้เป็นวอลลาบีจิงโจ้แคระสีขาวด้วยอ่ะ น่ารักมากเลย
หมดแล้วโม
ปะเนี่ยบ้านไหม
ตัวนู้นเกาอยู่ นู่น
เออ
ไม่มีเพื่อนเหงาเลย
เออ
ก็เดินมาหาเพื่อนแล้ว
มาแล้วนี่ไงมาแล้ว
นี่ไง
นี่ไง
พ่อแม่ลูก
ป้าจันชมพูเหมือนกันเลย
กระต่ายนะ อันนี้เป็นโซนกระต่าย กระต่ายก็ <laughs> กระต่ายแบบวิ่งเลย
ทำไมมันอยู่ตรงนี้ค่ะ
เพราะว่า เหมือนว่าที่เนี้ยเขาบอกว่าเขาอ่ะไม่ได้แบบเลี้ยงเลี้ยงแบบเขาเรียกอะไรเลี้ยงขังกรงอ่ะเนอะเขานี่เขาเลี้ยงแบบปล่อยทุกอย่างเลยสัตว์ นี่ไงมาแล้ว อุ้ยแล้วมาแล้ว
มาตรงนี้
ตอนนี้เราอยู่โซนฮอบบิทนะคะ เป็นโซนฮิตของที่นี่เลยค่ะ ที่เขามาถ่ายรูปกับห่านนะคะ ทางด้านนั้น แล้วคนก็จะแบบมาต่อคิวถ่าย เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับห่านกันค่ะ อันนี้ก็เป็นที่สุดท้ายนะคะ คือให้อาหารแกะ โอ้ ดึงเลยอ่ะ อืม
เห็นไหม
เอาเอาไม่เอาไปเอาไปอ้า
ให้ก็ได้แล้ว
ไม่เอา หนูก็ถือดิอ้า วิ่งวิ่งไป
อ่าเก่งมาก
อ้าวแล้วหนูก็ไปไม่ให้มันอย่างนั้นนะต้องให้มันอย่างนี้ดิ ที่ไหนหายยังสูง
โอ้ยเก่งมาก
มันก็มันก็พยายาม
เก่งมากเก่งมาก
โอ้โอ้เอาเอากุลัก นู่นไปหาลูกไง มันไม่ ตอนนี้เราก็เดินออกมาจากฟาร์มเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เพื่อนๆทุกคนอย่าเพิ่งกลับไปไหนนะคะ เพราะว่าไอ้สมุดที่เราสแตมป์อะค่ะ ที่เป็น booklet ของเขาอะค่ะ ถ้าสแตมป์ครบทุกช่องนะคะ เราก็จะได้ของที่ระลึกเป็นอันนี้ค่ะ ซึ่งข้างในนะคะจะมีขนน้องอัลปาก้าอยู่นะคะ นี่นะคะ คือเขาอะเป็นความเชื่อของเผ่าอินคานะคะ ถ้าเก็บขนน้องอัลปาก้าไว้นะคะ เราจะโชคดีค่ะทุกคน แล้วก็จุดมารับของนะคะ ก็คือออกมาแล้วก็เดินมาทางขวานะคะ จะเป็น Alpaca Hill Bistro อยู่ตรงนี้นะคะ ให้เดินมารับได้เลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็หิวข้าวแล้ว เดี๋ยวเราว่าจะไปกินข้าวนะคะ เดี๋ยวเราลองสุ่มร้านแถวสวนผึ้งดูตรงข้างล่างตอนขับลงไปนะคะ ว่ามีร้านไหนน่าทานเราก็จะแวะร้านนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาทานอาหารนะคะ ที่ร้านอิ่มเพลินนะคะ ก็คือขับลงมาจาก Alpaca Hill ไม่ถึง สิบ นาทีเลยแป๊บเดียวร้านจะอยู่ขวามือนะคะ เหมือนร้านเนี้ยแบบก็ใหญ่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าตอนนี้คนน้อย ไม่ค่อยมีคนนะคะ แต่ว่าเขาก็ได้รับรีวิวจากช่อง สาม ช่อง เจ็ด แล้วก็ครัวคุณต๋อยนะคะ เราก็เลยมาลองทานดูค่ะ ที่เหลือก็เป็นอาหารปลา ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับกรุงเทพกันแล้วนะคะ คือมาถึงแบบตั้งแต่เช้าประมาณ สิบโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังกลับเป็นเวลาประมาณ ห้าโมงเย็นเนาะ ถือว่าทำเวลาได้ดีเลยนะคะ ถ้าใครอยากแวะเที่ยวคาเฟ่อื่นๆอีกนะคะ ก็อาจจะต้องอยู่ต่ออีกวันหนึ่งนะคะ มุกคิดว่าวันหนึ่งอาจจะไม่พอนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะหาที่เที่ยวใกล้ๆกรุงเทพแบบเรานะคะ แบบ one day trip อย่างเงี้ยค่ะ ก็มาที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีได้นะคะ ยังไงมุกก็ฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของ MUKLABEL ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย